สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเบิ่งกัน นาหว่านค่ะ แต่ตรงนี้ดำค่ะ สามเข่าค่ะ สามเข่าหน้าหวานค่ะหวานตม พอที่มันบ่งอกนี่เขาก็สามค่ะมองเขียวๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แตกกอดีค่ะค่ะ ศัตรูของเฮาก็กำลัง กอดก้นไอ้กอดกอเข่าของเฮาอยู่ค่ะศัตรู หอยเชอรี่ ตามบักหลายเลยค่ะ ตามมดบางนี่นะคะเอานี่ทีที บางนี่ตามมดนี่แหละค่ะ แต่ว่าน้องหอย น้องหอยก็กินน้ำเหลือก็ <laughs> กระแตกอดีอยู่ค่ะนี่ มองบางๆบางนี่น้องหอยก็กินค่ะหอยเชอรี่เขากินค่ะ นี่ค่ะ แต่กอดีค่ะเพื่อนๆ เขาเขาหน้าหวานวันตม ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ปล่อยตามหน้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงกลางนั่นก็ เป็นหน้าหวาน เขาไม่ต้องไปซามค่ะ เขาไม่ต้องไปแซมค่ะ ที่เป็นแถวเป็นแถวนี่เพื่อนๆเห็นที่เป็นแถวนี่ เป็นแถวงามๆนี่ เป็นห้อยที่น้องปลูกแตงโมเลยค่ะ อันนี้คือปุ๋ยคอกเลยค่ะเนี่ยปุ๋ยคอกมันงามทน เราก็จะเห็นเห็นบ่ค่ะเพื่อนๆที่เป็นสูงๆดำๆ ที่เป็นร่องร่องร่อง เป็นแนวเป็นแนวเป็นแถวเป็นแถวสิค่ะ มันสิเป็นร่องแตงโมที่น้องปลูกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ งามทนงามนานค่ะปุ๋ยคอกค่ะ ผู้ใดมีปุ๋ยคอกหลายๆก็เอา มาย้ายย้ายย้ายน้ำ ทุ่งนาค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอามีรถปั่น รถปั่นกับปั่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่หอยหอยเชอรี่ค่ะเพื่อนๆ หอยเชอรี่ ตัวนี้น้อย จับโยนลงสระเลยค่ะเจ๊เขียวจับโยนลงสระ กลับมาสิอยู่บ่ อันนี้พามาเบิ่งกันหน้าหวานค่ะ อันนี้ตรงนี้ดำค่ะ เพราะตรงนี้มันว่าง มันบ่งอกเพราะว่าหอยหอยกิน หอยกินตรงนี้ก็เลยแซมค่ะ ใส่ดำเอาเพื่อนๆแต่ก็ดีค่ะงามดี ฟังไปตรงทีทีนั่นก็คือข้าวหวานหวานตม มองดูสวยงามเนาะเป็นร่องเป็นร่องเป็นแถวเป็นแถวอยู่ น้องเขาปลูกแตงโม ปีนี้เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ปลูกอีกคือเก่าค่ะ มาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งค่ะเพื่อนๆเพราะยายแก้วบ่อยู่เลยยายแก้วสิไปอั่นกรีดยางแล้วค่ะ สิไปกรีดยางอยู่บึงกาฬแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลยมาถ่ายเบิ่งค่ะ ทำนาเสร็จแล้ว ถอนหญ้าถอนมาหมดแล้วค่ะ มื้อนั้นถอนได้นิดนึง ถอนได้ ว่าสิถอนให้มันหมดค่ะ ตรงกลางไม่ได้เข้าไปแล้วค่ะนี่นี่ถอนแต่แถวๆนี้ค่ะ หญ้าอัน ในนาเขาหลายๆเนาะหญ้ากกหลายค่ะนี่เพื่อนๆ อุ้ยเสียงปลาค่ะปลาบอล พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น พามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งก่อนสิไปกรีดยางค่ะเพื่อนๆ แต่อาจสิบ่ได้ตอนเกี่ยวข้าวคงสิบ่ได้มานี่หอยหอยเชอรี่ค่ะเพื่อนๆตอนเกี่ยวข้าวคงสิบ่ได้มานะคะ น้องก็เกี่ยวคือเก่าละค่ะ น้องก็ใส่รถเกี่ยวเกี่ยวให้เกี่ยวให้ตากให้เก็บให้เรียบร้อย ถึงเวลาเฮาก็ มาเอาสีอย่างเดียวค่ะทุกปีค่ะ จ่ายค่ารถเกี่ยว จ่ายค่ารถเกี่ยวตากน้องก็ตากให้ น้องชายกับน้องสะใภ้ หน้าค่ะตากให้ นี่ค่ะ อื่นก็ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปนี่บัดนี้ อันสวนยางว่าท่านได้มีไฟด้วยค่ะเพื่อนๆ คงสิห่างหายกันไปโดนแล้วค่ะ เพราะว่าบ่มีไฟ อยู่นี่บ่มีเน็ตแต่ว่ามีไฟสมัครไฟสมัครเน็ตมือถือรายเดือนโอเคค่ะ ไปหาเพื่อนไปดูหนังขายยาให้เพื่อนๆได้โอเคค่ะ บัดทีนี้อยู่พุ่นบ่มีทั้งไฟ <laughs> เน็ตมี ถึงเน็ตจะมีแต่ไม่มีไฟเสียบโทรศัพท์ค่ะเพื่อนๆลำบากกว่าการบ่มีเน็ต อีกค่ะ มีเน็ตเนี่ยเรายังสมัครมือถือได้รายเดือนได้ค่ะ ลูกสมัคร รายเดือนแล้วลูกก็แชร์ให้แม่ ลูกชายก็แชร์ให้แม่ได้บัดนี้ไปอยู่พุ่นบ่มีอั่น บ่มีไฟ <laughs> หนักกว่าเก่าอีกค่ะเพื่อนๆหนัก เดี๋ยวสิพาย่างไปทางพุ่นเด้อค่ะเพื่อนๆ โทรศัพท์นี่บ่ฮู้ว่ามันสิได้โดนปานใด ถ่ายอันก่อนนี่มันดับไปเลยค่ะ เพราะว่าความจำมันเต็ม ก็เลยปิดกระทันหัน นี่เอาอีกเครื่องหนึ่งนี่มาถ่ายอัน ถ่ายอยู่ ในนาเขาค่ะเนี่ยอันเมื่อกี้ถ่ายถึงต้นนี้ค่ะ ถ่ายถึงต้นมะขามต้นนี้ค่ะ มะขามต้นนี้งามๆค่ะเพื่อนๆมีสามต้นค่ะมะขามมีสามต้นค่ะเพื่อนๆมะขามมีสามต้น นี่ค่ะปลูก ปลูกเรียงไปจังซี่เลยค่ะสามต้นเรียงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงบริเวณนี้ก็ไว้ ไว้ตากข้าวค่ะ ไว้ตากข้าวแต่ว่าเวลารถกระบะ เข้ามานี่ก็มาถอยตรงนี้ได้ค่ะกลับรถได้ตรงนี้ค่ะ กลับรถได้นี่ค่ะข้างเถียงบางนี้บริเวณนี้ นี่ค่ะ บริเวณนี้ แดดออกแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว มองนี่ไว้อันบริเวณกลับรถค่ะเพื่อนๆนี่มะขามสามต้นนี่ ต้นนี้งามกว่าหมู่ค่ะ ต้นนี้งามกว่าเพื่อนค่ะโทรศัพท์อันนั้นเขาถ่ายไปถ่ายไปความจำมันเต็มค่ะมันได้ดับพึบไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หน้าวาน หน้าวาน หน้าวานก็แตกกอดีค่ะเพื่อนๆนี่ แตกกอดี นางหอยเชอรี่ นางหอยเชอรี่ นี่ค่ะแตกกอดีค่ะหน้าวาน นี่อันนี้แตกกอดีค่ะนี่ นี่อันนี้ยังแตกกอดีค่ะเป็นซิปค่ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยเป็นซิปค่ะ หน้าวานค่ะ ถอนหญ้า ปีแรก ปีแรกที่ยายแก้วได้มาถอนหญ้าในนาเขา ไม่ได้ดำเคยดำอยู่ค่ะ พอออกจากโรงเรียนก็ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นแบบใหม่เดี๋ยวบัดนี้ นี่แถวๆนี้ยายแก้วก็มาถอนหญ้าออกมืดหมาครับหมาหลายๆครับเพื่อน หมาก็มากัดกันแล้วก็ลงไป กัดกันในนาเขายายแก้ว เขามูนปุ้ยค่ะตรงนี้ <laughs> หมามาลงไปเลยค่ะนี่ หมามาลงไปมูนมูนปุ้ยแต่ว่า เขาเนาะพ่อแม่พ่อซบเนาะ ท่านก็ยืนต้นขึ้นมาได้ ท่านทนแดดทนร้อนทนฝน ทนแรง นี่ค่ะงามๆค่ะเพื่อนๆ ข้าวหวานตมนี่ค่ะ งามค่ะเพื่อนๆนี่แต่กอดีค่ะค่ะ แต่กอดี โอ้โหเพื่อนๆจะเห็นบ่ค่ะเพราะว่าพระอาทิตย์ท่านขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ท่านขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะแต่กอ แต่กอใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ข้างๆนี่ยายแก้วก็มาดำค่ะ ดำสู่กับหอยหอยก็กินไปน้ำ หอยกินไปน้ำเหลือกับคนกินเอานี่ค่ะ แต่ก็ดีค่ะค่ะ ขอบขอบ ตรงกลางก็งามค่ะเพื่อนๆเบิ่ง ให้เดียวนี่ก็กินมาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆให้เดียวนี่ ปีนี้จะเอายี่สิบ ยี่สิบถุงปุ๋ยค่ะ ทุกปีปีที่แล้วน้องได้สิบสองปีนี้จะเอายี่สิบ นี่ค่ะตรงนี้ที่มันว่างๆนี่ก็คือหอยเลยค่ะ หอยกิน ดำ แซมไปแล้วเขาก็กิน แซมตอนที่ตอนตอนตอนแรง ตอนเช้ามานี่ก็คือ หอยเขากัดหมดแล้วค่ะ กัดลอยหมดนี่แต่ก็ดีค่ะค่ะเพื่อนๆนี่ ที่ถ้าถ้าได้ดำนะคะเพื่อนๆนี่ งามมากแต่ว่าเฮาบ่ได้ดำเฮาหว่านเอา หว่านเอาค่ะเพื่อนๆนี่ งามค่ะเพื่อนๆนี่ ตรงว่างๆนั้นยายแก้วไป <laughs> ไปถอนถอนหญ้าค่ะถอนได้นิดนึง ถอนตื่นมาแต่เช้า แต่ตีห้าตีห้าของแถวนี้ตีห้าตีสี่ก็สว่างแล้วค่ะเพื่อนๆบ่มืดค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นแต่ตีสี่ครึ่งแล้วค่ะ ตีสี่ครึ่งนี่ก็ มองท้องทุ่งนาสว่างไสวนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วค่ะ อยู่ทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งค่ะเพราะว่า สิบ่อยู่แล้ว สิไป ไปกรีดยางนะคะเพื่อนๆเพราะว่าทำนาแล้วแล้ว แต่บัดนี้น้องเขาก็ดูต่อไป น้องเขาก็ดูต่อไปค่ะ นี่ค่ะพระอาทิตย์ก็ขึ้น นี่ค่ะ พามาเบิ่ง พุละมาก็พุละค่ะ ปิดหน้ายางค่ะเพื่อนๆ ปิดหน้ายาง ปิดหน้ายางก็มาค่ะ นี่ค่ะ กล้องอาจสิสั่นนิดจักหน่อยนะคะเด้อ น้ำ เราบ่ย่านน้ำอะค่ะตอนนี้ฝนตกมาเราบ่ย่านน้ำเพราะว่ากาเฮาแข็งแล้ว นี่ค่ะ กาเฮาแข็งแล้วตรงนี้ที่มาถ่ายให้ดูตอนดำ ตอนสาม สามใหม่ๆค่ะตอนนี้เขียวมาแล้วค่ะ เขียวหมดแล้ว เขียวหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ เขียวหมดแล้วค่ะนี่ เขาเฮาเขียวหมดแล้ว นี่ค่ะ พระอาทิตย์ก็ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นปั๊บก็ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะเพื่อนๆ แดดก็ร้อนทันทีค่ะ ตอนเช้าๆนี่ประมาณตีสี่ตีห้านี่คันมาถ่ายนี่อากาศดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เครื่องนั้นมันเต็มก็เลยเอาเครื่องนี้มามาถ่าย ถ่ายเพิ่ม นี่ค่ะ <laughs> ผู้ใดมีปุ๋ยคอกเนี่ยเอามาย้ายๆแล้วกับ เวลาเขาไถเวลานี้เขาตีมันก็สิงามทั่วค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยคอกไปเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ ปุ๋ยคอกมีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ ขี้หมูขี้ไก่นี่ก็เอามาใส่รถค่ะ งามค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็แพงปุ๋ยก็แพงค่ะเพื่อนๆ ไผบ่มีกันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆน้ำเศร้าเขาล่ะค่ะน้ำมาเขาล่ะค่ะ เทเทเทผสมผสมเอาไว้แล้วเราก็มักมักเอามาเทลงเลยค่ะ ประหยัดได้ ซอยได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยนี่ก็หญ้าเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ตรงนี้หญ้าปนกับเขาเลยค่ะนี่ ยายแก้วก็ ว่าถ้าอยู่อีกสักเดือนหนึ่งก็สิมาถอนให้มันหมดอะค่ะ ถอนบ่หมดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิไปแล้ว ไปมื้ออื่นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไปมื้ออื่นบัดนี้ก็สิบ่ได้เจอกันเท่าใดดอก อาจสิลงแต่คลิป ลงคลิปก็ลงคลิปอันที่ถ่ายเอาไว้นี่แหละค่ะ คือสิบ่มีอันคลิปใหม่นะคะ เพราะว่าบ่มี บ่มีไฟค่ะ สวนยางบ่มีไฟ ยังบ่มีเงินเอาไฟเข้า แต่ยกเถียงไว้แล้ว สร้างเถียงไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อน เดี๋ยวคันได้เอาอัน อาจสิเสียบแบตจากนี่ไปให้มันเต็มๆ อาจสิได้ถ่ายตอนที่แบตบ่ทันได้หมด สิอัปเดตสวนยางให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะ ก็สิอัปเดตอันเถียงที่อยู่สวนยางให้เพื่อนๆได้เบิ่ง เพราะว่าได้ลงคลิปเอาไว้แล้ว หลายแล้วค่ะ ตอนที่สร้างใหม่ๆกับ มันตอนกลางๆ แต่ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่ามีเงินก็ค่อยทำต่อเติมไปก็คือไฟนี่แหละค่ะ ไฟนี่ค่ะบ่ทันได้ได้บ่ทันได้มีไฟเข้าบ่ทันได้มีเงินเอา ดึงสายไฟเข้า แต่ว่าเสามาถึงหน้าสวนแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าสวนแล้ว แต่เราก็หาเงินซื้อ หม้อ หม้อประ หม้อไฟดึงเข้าแล้วก็สาย นะคะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องของเราแหละ เราต้องหาเงินซื้อ ซื้อสายซื้อหม้อล่ะค่ะ ดึงเข้าให้สวนเรา เพราะว่าเสาของหลวงน่ะ สายเมนของหลวงน่ะ เข้ามาถึงสวนเราแล้ว หน้าสวนเราแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆที่มารับชม ค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า จะไปสร้างนั้นจักหน่อยก็อย่าว่ากันเลยค่ะ <laughs> แต่ส่วนมากก็จะไปให้เร็วที่สุดแหละค่ะ แต่ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาชมโฆษณา มาดูคลิปบ่ค่อยมีสาระปานใดค่ะ นี่ค่ะ ยายแก้วก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ เกษตรพอเพียงค่ะ นี่ค่ะ นาข้าวของเฮา ภาคภูมิ ภาคภูมิใจ นี่ค่ะ เฮาเฮ็ดเอง แต่ว่าบ่ได้นั่นดอก แค่ว่าดูแล ไถน้องก็ไถให้ หว่านน้องก็หว่านให้นะคะ เจ้าของแค่ดูแลซื่อๆ เอา ดูแลก็คือถอนหญ้า ดูแลเขาข้างๆนี่ เฮาก็ดูแลเขาก็แซมเอา ซามเอาค่ะ หม้องใดมันบ่งามหม้องใดเฮาก็ถอนมาซามเอาค่ะ มันก็ภาคภูมิใจอยู่ค่ะ บ่เคยทำนามาตั้งแต่อายุ นะคะสิบสามสิบสี่ค่ะ เคยถอนกล้าเป็นอยู่ดำเป็นอยู่ แต่บ่เคยได้ จริงจังค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไปหา ทำงานไปไปแลก แรงงานอยู่ ไกลๆพุ่นนะคะ บ่ค่อยได้ทำนาส่วนมากน้องมีแต่ทำนาให้พ่อกับแม่กิน แล้วก็ส่งเงินเงินมาให้แต่ค่า ค่าเกี่ยวครับ ตะกี้ก็ใส่ปุ๋ยเนาะปุ๋ยมันบ่แพงเนาะเขาก็ซื้อปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพมาใส่ ค่ะ ส่งเงินมาให้น้องเฮ็ดให้พ่อกิน เขาทำเสร็จแล้วเขาตากเสร็จแล้วเขาก็ใส่ถุง ใส่ถุงไปไว้บางเทื่อเขาก็สีไปให้เลย พ่อกับแม่ก็บ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ อืม วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะแบบเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณหลายๆค่ะ ดูดูแลสุขภาพด้วยค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ